แค่เธอ
โอเค เดี๋ยวฟังนะพี่บอก one two three
แค่เธอเดินก็
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเอาเอาใหม่นะครับ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอะจะเกินกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะ บอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันมันแต่รักจริงไม่ มาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไม่นั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่
แค่เสียใจก่อน
อ่ะถึงแค่เสียใจพอ เอาแค่ท่อนท่อน verse ธรรมดา ยังไม่เข้า hook
เดี๋ยว
อ่าระวังระวังลิ้นมันพันกันนิดนึง
พี่บอกเอาตากล้องออกมาก่อนดีกว่าไหม หนูบอกเอาตากล้องออกมาก่อนขอน้อง
<laughs> ขอใช้สมาธิ
ขอน้องสมาธิ
แล้วก็
ก่อนใช่ไหม
ก่อน
พี่อยากได้ feel ยิ้มยิ้มแล้วก็กวนๆสนุกสนุกกว่านี้อีกเยอะเลย
จริงๆไม่
แค่จะเดินเข้ามาก็อ่าครับว่าไง
ไม่ต้องไปเรียนตามแบบเสียงเขาก็ได้นะเอาเสียงของเราเองดีกว่านี่เหมือน
เอาเสียงตัวเองน่ะ
เออ
ไปไปดัดเสียงตามเขาไปหน่อย
เออไม่ต้องไปดัดนะว่าจะต้องร้องเหมือนเขาหรอก
อืม เป็นเสียงของเราเลยเสียงสไตล์เรา
ใช่ สนุกสนุกหน่อยครับ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะเกินกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะ บอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันนั้น ได้มามาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจ
อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันน้ำมันน้ำคนอย่างฉันน้ำมันนั้นมีแต่รัก คนอย่างฉันน้ำมันนั้นมีแต่รักจริง
ไม่ยากเลยทำเป็นแรปนี่เนาะ
อ่าตรงเนี้ย ลองซ้อมๆดูหน่อยสิ
แรปเร็วด้วย
แต่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันน้ำมันนั้นมีแต่รักจริง
ต้องใช้ลิ้น
ไปลงข้างล่างก่อน
แต่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันน้ำมันนั้นมีแต่มันนั้นมีแต่รักจริง
เดี๋ยวนะเด็กไป ไม่ทำเลยเสี่ยวแกนต้องอย่าง กูแล้วมองมิกโอ้
มันจะมีคนอย่างฉันนะมัน นะมันนั้นมี จริงๆมันต้องมีต้องมีคำว่านั้นด้วย คนอย่างฉันนั้นมันนั้นมีแต่รักจริง
มันนั้นมีนั้นมันนั้นมี
มันมีแต่รักจริง
เออใช่
ไอ้แชมป์อยู่แถวนี้ใช่เหรอ
คนอย่างฉันมัน น้ำมัน
เออ
คนอย่างฉันนั้นมันนั้นมีแต่รักจริง
เออมันอยู่มอเลยอ้าวหลับตาไปดิ ใช่ไหม
ฉันน่ะมันมีแต่รักจริง
นั่นมันนั้นเนี่ย
คนอย่างฉันนั้นมันมีแต่รักจริง
คนอย่างฉันมัน
นั่นมันนั้นมีนะ นั่นมันนั่นมีนั่นมันนั่นมีนะ
อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันมันมีแต่รักก็ได้ ตัดนั้นออกไปก็ได้ จะเป็นแค่ คนอย่างฉันนั้นมันมีแต่รักจริง แค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันมีแต่รักจริง
จะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง
อ่ะลองซ้อมดิลองซ้อมก่อนลองซ้อมก่อน เอาตรงตั้งแต่ฉันไม่ได้รวยเหมือนใครหรอกเนี่ย one two three four ฉันไม่ฉันลองซ้อมหน่อย ฉันไม่ได้รวยเหมือนใคร ฉันไม่ได้หนีเหมือนใครหรอก จะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันมีแต่รักจริง อ่ะ
อืม
ใช่ มีจังหวะนิดนึงครับ ลองลองดูนะ เดี๋ยวพี่ลองพยายามจังหวะนะ one two three ฉันไม่ได้รวย ฉันไม่ได้รวยเหมือนใคร ฉันไม่ได้ดีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่า อ่ะ มันต้องมีหนะด้วย
มันมันมันยาวหน่อย
คนอย่างฉันนั้นมันมีแต่รัก มันจะมันจะเน้นคำว่ามันเนี่ย มันจะทิ้งนิดนึง คนอย่างฉันนั้นมันมีแต่รักจริง อืม มันต้องไปหรือมันมาวะ ให้เธอต้องมานั่งไป วันนี้มันผิดเยอะอันเนี้ย
ว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะ บอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันมีแต่รักจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง
เนี่ยมันมีไหม
ให้เธอต้องไปนั่ง
อันนี้เป็นลิขสิทธิ์ใครอะลูก
เอาไปถูกแล้ว ฉันมันมีมันจะ
ของวงมหาหิงครับ
มัน
อ๋อ
มันมีด้วย
แต่มันใช่ของแกมีไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ได้ใช้ของแกมมี่เลย
อะไร
แพงเกิน
แพ้เลย
เอาใหม่ลองซ้อมดู
แพงก็ต้องต่อระยะเวลาอีก
ใช่
พอแต่ ฉันไม่ได้รวยเหมือนใครหน่อย one two three อ้าว
แล้วนี่เขาคิดยังไงทีนี้
ฉันไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่
กลับมา
หลายหมื่นอยู่
อยาก
อืม
เพราะว่ามันติดละครหมดเลย
ใช่
เออเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วดีแล้วดีแล้ว มีแต่รักจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง
ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจหน้าตา
อ่ะใช่เอาเอาเอาแค่เอาแค่เสียใจพอ ลองดูไหมลองลองดูไหม
แค่เธอ
ถูกแล้วครับถูกแล้วครับมั่นใจมั่นใจ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะ บอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครไม่ได้มีเหมือนใครหรอก
คนอย่างฉันมันมี
ปากเมื่อยปากเกร็ง
โอเคอยู่นะ
เก็บแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วอีกทีนึงอีกทีนึงขออีกทีครับ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะ
ครับ อ่ะบอก
บอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันมีแต่รักจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจ
ได
ได้เลย feel อะแบบ feel อะ
เดี๋ยว feel อ่ะ
มันจะ มันอนาชิกเยอะไป
มันมันท่องมาหน่อยมันท่องท่องมาหน่อย
เออ
ถ้ามันออกจากท้องมันจะร้องได้
ขยายนิดนึง
<laughs> นี่ไปออก
แค่
ใส่
จมูก
เธอเดิน
ใส่
เยอะ
เข้ามา
กวน
ใช้ความคุณกลัวหน่อยแบบประมาณแค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกลืนใช่
อ่าอ่า
ไม่ได้มากับใครฉันไม่รู้ว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะอ่ะ
อืม
บอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครฉันไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนหนึ่งฉันนั้นมันมีแต่รักจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้งใช่คุณ
อยู่คนที่ฝั่งก็แค่นั้นเอง เออกลัว
ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจ
กวน เพิ่มความคุณกวนคุณกวนน่ารักน่ารักหน่อยยิ้มยิ้มไว้ ดีแล้วครับเพิ่มเติมนิดนิดนึง
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกินกินเธอไปทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะ
เออดี
บอกฉันแล้วฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันมีแต่รักจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจ
แรกๆก็ดีแรกๆใส่ feeling มาดีเลย
ใช่ คือจริงๆแล้วมันมันจะมีแค่แบบว่า มีผ่อนบ้างอะอย่างเช่นเราเราเราจะไม่ร้องแบบเสียงตรงๆหมดเลยอะครับแบบหมูหยองอย่างเช่น
มีที่วางโน้ตมันไม่วางมันเอาไปวางบนกำแพง
หมูหยองจะร้องเป็นแค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจ
มันมีที่วางโน้ตไม่วางวางบน
ไม่อยากหันหน้าออกมา
ของฉันละลายมันละลายใช่ปะจริงแล้วละลายมันสามารถละลายละลายแบบเพิ่มความลูกเล่นเข้าไปนิดนึงอย่างเช่นใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวทำไมได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะอ่ะ
ไม่อยากเอาหน้า
มีอ่ะอ่ะสองรอบนะ
เป็นไงลูกเอาวางโน้ตวางไว้แท่น <laughs> โน้ตมันมัน stand โน้ตมันมองไม่มันเสียงไม่ออกเหรอ
เออเอา เอาสูงขึ้นไหม
ปรับขาได้นะ ถ้าเสียงไม่ออก
เอาไปวางบนกำแพง
<laughs> หรือกำแพงกำแพงบางอายตี
ตั้งถอดกระเป๋าพี่วางข้างล่างไหม
ได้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 นะ
พี่ปังครับ
ครับ
ถอดกระเป๋า
ขาดข้างนี้มากกว่าใช่ไหม
โอ้ขอโทษครับไม่เป็นไรฮะ ถนัดวางเตะ
โอเคดีกว่าไหม
ไม่อยากหันหน้าออกมา
อืม
โอเค
เออ เอาหน้าออกมา
หน้าตาไม่ดี
ครับ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะเกินกินเธอ
หายใจอ่ะ
เออหายใจถูกถูกต้องใช่ไหมกำลังถูก
ทั้งตัวทำไมได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะ
ก็ที่แล้วที่กูทำอ่ะ
บอกฉันแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ดีกว่า
กูก็ทำ
ใส่ลมมาเต็มๆลูกใส่ลมเต็มๆเลย
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกินกินเธอทั้งตัวทำไมได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะอ่ะบอกฉันแล้วฉันจะหาให้เธอจะไม่ได้รวยเหมือนใครไม่ได้มีเหมือนใครดอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันนั้นมีแต่ละจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง
ก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกิน มีเหมือนใครหรอก
ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจ แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจ
ท่องเลย
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวทำไมได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะ
ถูกละ แต่ตรงนี้แสดงว่าหายใจไม่พอ
ใช่ใช่จริงๆ แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวทำไมได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะอะ มันต้องโหมันแทบจะยิงยาวเลย
โอ้ถ้าจะยิงยาวเลย
นะแค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวทำไมได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะอะบอกเออ มันต้องยิงยาวมาเลย ไม่ต้องหายใจเลยอะครับ แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะอะมาหายใจตรงอะอะเนี่ย อะอะหายใจบอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครฉันไม่ได้มีเหมือนใครรอแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันมันมีแต่รักจริงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง
ให้เธอต้อง
ใช่ยิงยาวเลยนะเราเราเราจะไม่หายใจตรงกลางครับ มาหายใจตรงชอบอะไรอะอะ
ครับเดี๋ยว ชมบทแล้วที่
หายใจตรงนี้
อัปเดตให้ฟังอีกเทื่อนึงนะครับเด้อ
เนอะยิงยาวมาเลยไหวนะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหัวมันได้แล้วไงเดี๋ยวเราตัดเลยดีกว่าแล้วก็